สวัสดีค่ะ สรุปข่าวฟุตบอลวันนี้ ขอเสนอ บทความจากทอมวิกเตอร์รายงานว่าเมสันเมาท์ย้ายจาก chelsea มาร่วมทีม manchesterunited ด้วยค่าตัว 60 ล้านปอนด์ ในการย้ายครั้งสำคัญเมสันเมาท์ได้ย้ายจาก chelsea ไป manchesterunited เรียบร้อยแล้ว ซึ่งกลายเป็นการเซ็นสัญญาครั้งแรกของปีศาจแดงในช่วงซัมเมอร์ นักเตะทีมชาติอังกฤษซึ่งใช้เวลาตลอดอาชีพค้าแข้งกับสโมสรในวัยเด็กอย่าง chelsea จะสวมเสื้อหมายเลข 7 อันเป็นเอกลักษณ์ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ข้อตกลงมูลค่า 60 ล้านปอนด์แบ่งเป็นค่าธรรมเนียม 55 ล้านปอนด์และอีก 5 ล้านปอนด์ในส่วนเสริมที่เป็นไปได้ เมื่อยูไนเต็ดพร้อมที่จะเข้าร่วมในแชมเปี้ยนส์ลีก ผู้จัดการทีมเอริกเทนฮักมองว่าเมาท์ เป็นส่วนเสริมที่มีค่าสำหรับทีม เสื้อหมายเลข 7 ของ manchesterunited ว่างลงนับตั้งแต่ที่คริสเตียโนโรนัลโดอำลาทีมเมื่อกลางฤดูกาลที่แล้ว ในขณะที่มีการคาดเดาว่าทั้งอเลฮานโดร กานาโชหรือจาดอนซานโชอาจอ้างสิทธิ์ในหมายเลขนี้ แต่เมสันเมาท์คือนักเตะใหม่ที่จะเดินตามรอยเท้าของตำนานอย่าง เอริกคันโตนาและเดวิดเบคแฮม เบื้องต้นมีการคาดการณ์ว่าเมาท์จะสวมเสื้อหมายเลข 19 ซึ่งเขาสวมในช่วงที่อยู่กับ chelsea อย่างไรก็ตามราฟาเอลวารานซึ่งย้ายจาก realmadrid มาร่วมทีมยูไนเต็ดแสดงความปรารถนาที่จะสวมเสื้อหมายเลข 4 ซึ่งก่อนหน้านี้ฟิลโจนเคยครอบครอง แต่โจนปฏิเสธที่จะเปลี่ยนหมายเลข แม้จะไม่เคยสวมเสื้อหมายเลข 4 ในระดับสโมสรมาก่อน แต่วารานก็สวมเสื้อดังกล่าวให้กับทีมชาติฝรั่งเศส รวมถึงในช่วงที่พวกเขาเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลโลก 2022 เมาส์แสดงความตื่นเต้นเกี่ยวกับการย้ายทีม โดยยอมรับความท้าทายในการออกจากสโมสรในวัยเด็ก แต่ย้ำความทะเยอทะยานที่จะคว้าแชมป์รายการสำคัญกับ manchesterunited เขาชื่นชมความก้าวหน้าของสโมสรภายใต้ผู้จัดการทีม เอริกเทนฮัก และแสดงความพร้อมที่จะมีส่วนร่วมในการแสวงหาความสำเร็จ เมาซึ่งพลาดช่วงจบฤดูกาลที่แล้วเนื่องจากอาการบาดเจ็บ คาดว่าจะลงประเดิมสนามให้ manchesterunited ในวันที่ 14 สิงหาคมเมื่อพวกเขาเผชิญหน้ากับวูฟแฮมตันใน premierleague นัดเปิดสนาม การปะทะกันตามที่คาดหวังอย่างใจจดใจจ่อระหว่างสโมสรในอดีตและปัจจุบันของเขามีกำหนดในเดือนธันวาคมที่โอลด์แทรฟฟอร์ด แอดมิเรอร์ฟุตบอล บทความจากไซมอนมันล็อกรายงานว่าเจอเรียนทิมเบอร์กองหลังของอาแจ็กซ์และเนเธอร์แลนด์เตรียมที่จะย้ายไปยัง arsenal ด้วยค่าตัว 45 ล้านปอนด์นักเตะวัย 22 ปีปฏิเสธการย้ายไป manchesterunited เมื่อปีที่แล้วมาโก้ฟานบาสเทนตำนานชาวดัชเตือนทิมเบอร์ว่าเขาอาจกลายเป็นผู้เล่นสำรองที่ arsenal แต่ผู้เล่นก็ไม่ได้สนใจคำเตือน ทิมเบอร์ได้ตกลงทำสัญญา 5 ปีกับกันเนอร์และอาแจ็กซ์ก็ยอมรับข้อเสนอฟานบาสเทนแสดงความกังวลเกี่ยวกับการตัดสินใจของทิมเบอร์และแนะนำให้เขาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้มากขึ้นก่อนที่จะย้ายทีม อย่างไรก็ตาม ทักษะทางเทคนิคของทิมเบอร์และความสามารถในการบิวอัพเกมได้รับการยกย่องแม้จะต้องเผชิญกับคำวิจารณ์ แต่ทิมเบอร์ก็ไม่ได้ใส่ใจกับคำวิจารณ์ เขาและน้องชายฝาแฝดของเขาเคยเข้าร่วม DVSU ซึ่งเป็นสโมสรที่นักเตะอายุน้อยสวมชุด arsenal และทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแม้จะอายุน้อยก็ตาม แอดมิเรอร์ฟุตบอล บทความจากเฟลิกคีตรายงานว่า arsenal ประสบความสำเร็จในการไล่ล่าดีแคลนไรซ์จากเวสต์แฮมโดยสร้างสถิติการโอนย้าย เดอะกันเนอร์ได้บรรลุข้อตกลงขั้นสุดท้ายกับเวสต์แฮมแล้ว โดยเหลือเพียงขั้นตอนสุดท้ายก่อนการประกาศเซ็นสัญญาของไรซ์ข้อตกลงนี้มีมูลค่า 105 ล้านปอนด์ทำให้ ไรซ์เป็นผู้เล่นอังกฤษที่มีค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ premierleague เบื้องต้นโครงสร้างของข้อตกลงเป็นจุดที่ติดขัด แต่ตอนนี้ arsenal และเวสต์แฮมได้บรรลุข้อตกลงที่เหมาะสมแล้ว ไรซ์ ซึ่งกระตือรือร้นที่จะย้ายไปร่วมทีม arsenal ตอนนี้จะสรุปเงื่อนไขส่วนตัวและเข้ารับการตรวจร่างกาย มิเกล อาร์เตต้ามองว่าไรซ์เป็นตัวเสริมสำคัญในแดนกลางเนื่องจากกรานิตชาก้าย้ายไปไบเออร์ เลเวอร์คูเซนไรซ์จะเป็นการเซ็นสัญญาครั้งที่2ของ arsenal ในช่วงซัมเมอร์ ต่อจากไคฮาวเวิร์สที่ย้ายมาจาก chelsea นอกจากนี้ arsenal กำลังไล่ตามการเซ็นสัญญาของเจอเรียนทิมเบอร์กองหลังอาแจ็กซ์ แอดมิเรอร์ฟุตบอล manchesterunited ได้ทำการเสนอราคาสำหรับอังเดร โอนาน่าผู้รักษาประตูอินเตอร์มิลานในขณะที่พวกเขาค้นหาผู้รักษาประตูเบอร์หนึ่งคนใหม่สโมสรยื่นข้อเสนอ 45 ล้านยูโรแต่อินเตอร์ประเมินค่าตัวเขาที่ 60 ล้านยูโรการเจรจากำลังดำเนินอยู่และยูไนเต็ดยังคงมองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับการบรรลุข้อตกลงพวกเขามีงบประมาณการโอนที่จำกัดเนื่องจากการเซ็นสัญญากับเมสัน เมาเมื่อเร็วๆนี้ในราคา 60 ล้านปอนด์ อินเตอร์คาดว่าการเสนอราคาที่สูงขึ้นจากยูไนเต็ดและการหารือจะดำเนินต่อไปในสัปดาห์หน้าโอนาน่ากระตือรือร้นที่จะย้ายไปยูไนเต็ดแอดมิเรอร์ฟุตบอล ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่าปารีสแซงต์แชร์แมงได้ประกาศการลงนามอย่างเป็นทางการกับหลุยส์ เอนริเก้ผู้จัดการทีมที่มีความสามารถสูงในข้อตกลง 2 ปี การประกาศดังกล่าวล่าช้าเนื่องจากข้อตกลงการสิ้นสุดสัญญาของคริสตอฟ กันเทียผู้จัดการทีมคนก่อน หลุยส์ เอนริเก้แสดงความตื่นเต้นเกี่ยวกับโอกาสในการพบปะผู้คนใหม่ๆใช้ชีวิตในเมืองเรียนรู้ภาษาใหม่และบริหารปารีสแซงต์แชร์แมง สัญญาได้รับการยืนยันและหลุยส์ เอนริเก้จะอยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมงจนถึงปี 2025 @ฟาบริซิโอ โรมาโน